น้องหมาน่ารักนะคะ กะชุด ซูชิชุดเซต แอล สอง นะคะ นี่ค่ะ เหมาะสำหรับเป็นของฝากของฝันหรือว่าวันเกิดนะคะ นี่ค่ะ ปั้นกันใหม่ๆเลยนะคะ ดูนะคะ ปลาแซลมอนน่าทานขนาดไหน นี่นะคะ อันนี้เป็นเซต แอล สอง นะคะ โทรมาสั่งได้ค่ะ ซุชิคอนเนอร์อยู่แยกบางแสนนะคะ ถ้ามาจากตลาดหนองมนเนี่ย ก่อนถึงไฟแดงแยกบางแสนชิดซ้ายนะคะ ร้านมีที่จอดรถบนฟุตบาทนะคะ นี่ค่ะ โทรมาสั่งได้น้องหมาน่ารักมากเลย นี่นะคะ ซุชิคอนเนอร์ค่ะ นี่นะคะ น่ากินมากเลย โอเคค่ะ สั่งได้นะคะ ปั้นใหม่ๆเลยค่ะ